เพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดไลค์ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้เขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ TikTok ค่ะ โดยวิธีการเพิ่มยอดไลค์นะคะ ก็คือการเพิ่มหัวใจ TikTok นั่นเองค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์รูปภาพของ TikTok ค่ะในการทำสำคัญวิธีนี้นะคะ ถูกกฎ TikTok หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รับรองเลยค่ะว่าทำไปแล้วเนี่ยยอดขึ้นแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ แอท follow bz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาสนใจที่บริการปั๊มไลค์ TikTok ค่ะ แล้วแอดมินนะคะเขาก็จะส่งโปรโมชั่นไลค์ TikTok มาให้เราแบบนี้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ ห้าร้อย ใจค่ะ สูงสุดนะคะอยู่ที่ สองหมื่น หัวใจค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้ก็สามารถสอบถามแอดมินเขาได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาทดลองที่ หนึ่งพัน หัวใจกันก่อนค่ะ แล้วแอดมินนะคะเขาก็จะส่งช่องทางการชำระเงินมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ ให้เรานะคะนำ คิว อาร์ Code ไปชำระเงินให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปดูวิธีการนำลิงก์ของ TikTok มาให้แอดมินกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่หน้า TikTok ของตัวเองค่ะ แล้วเลือกคลิปที่ต้องการ หลังจากนั้นเนี่ยกดตรงจุดสามจุดค่ะ จะเห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นตรงคำว่าคัดลอกลิงก์ให้เรานะคะนำลิงก์นี้แหละค่ะไปให้แอดมิน หลังจากส่งลิงก์ให้แอดมินแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มารอยอดขึ้นไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ยอดเริ่มของเรานะคะอยู่ที่ศูนย์หัวใจค่ะ เดี๋ยวเรามา refresh แล้วรอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจะเห็นว่ายอดไลค์เนี่ยขึ้นจนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านนี้เขาทำได้เร็วมากจริงๆเลยค่ะ ทำได้จริงแล้วก็ไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มยอดไลค์ TikTok จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดไลค์ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้เขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ คนที่มากดไลค์เราเนี่ยก็ account มีตัวตนจริงๆด้วยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ at sign follow bz รายละเอียดนะคะ ขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ